วลูก บ๊ายบายกันโมเดลบ๊ายบาย บ๊ายบาย
จุบทรงก่อนลูก
จะส่งละ
จุบทรง
เออเอามือออก
จุบแล้วก็ออกกันลูกจุบแล้วก็ออกกัน
อันมันจูบมือลูกมันจะจูบทรงลูก บ๊ายบาย อ่าไปละไปละไปละ
ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน เอาหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะก่อนไป หวัดดีค่ะก่อนลูกหวัดดีหวัดดีค่ะก่อน
เออเออ
เออนี่นี่นี่อย่างหือเอาน้องหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะ
อีอีเลยอี จ้าเนี่ยอีเลยอี จ้า
อื มสวัสดีค่ะ
เนี่ยเนี่ยจ้า
เนี่ยอย่ามาอายอายเด้อลูกสวัสดีค่ะเออ
จ้าเออตู้เลย
เออ
กับผ้าเลย
จ้า เออจ้าตู้แบบจ้าสวัสดีกันสวัสดีเอามือนมมือนมมือโดยนมมือเอ้อ
โอ ไหนเออนี่วาดวาดตู้ตู้ตู้อะ
สวัสดีจ้ากันสวัสดีวัดนะ
ตู้ผ้า โอ
วัดเอ้อ
นกอยู่บนบุนละหงส์ หงส์อยู่บนหลังคา วิหาร นี่วัด
เออเออสวัสดีจ้า
<laughs> เออ
สวัสดีอ่ะอีอ่ะวัดวัดสวัสดีแพ้อ่ะ
โอ้โอ้โอ้น่ะ
เออเออสวัสดีอ่ะอีจ้า